สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูข้าวผัดกุ้งกรอบค่ะ เตรียมทุกอย่างไว้ก่อนเลยนะคะ เริ่มจากหั่นแครอท ต้นหอม กระเทียมค่ะ ไข่ไก่ หมูบด และที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งกรอบที่เราเคยทำเตรียมไว้ค่ะ ข้าวสวยที่เย็นแล้วจำนวน1จานนะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ ผัดแครอทกับกระเทียม จนแครอทใกล้สุกแล้วนะคะ เติมหมูบดลงไปค่ะ ผัดหมูบดต่อไปสักครู่นะคะ จากนั้นใส่กุ้งกรอบของเราลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะคะ จำนวนกุ้งมากหรือน้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่ไข่ไก่2ฟองค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมนะคะ คนไข่ไก่จนไข่ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่อย่าให้สุกมากนะคะ เมื่อไข่เริ่มได้ที่แล้วนะคะ และกุ้งหมูเริ่มสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวสวยลงไปจำนวน1ถ้วยนะคะ คลุกเคล้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้เบาไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้ค่ะ จากนั้นคุณแม่ใส่ผงปรุงรสลงไปจำนวนครึ่งช้อนนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ เริ่มใส่ต้นหอมลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ปิดไฟได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งกรอบของเราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ อร่อยและหอมมากค่ะ กุ้งกรอบทำได้หลายเมนู I love you อย่าลืมกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ